อีกด้านหนึ่งกำลังได้เห็นความพยายามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเพื่อพยายามที่จะรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะและได้เปิดหลักเกณฑ์เพื่อที่จะออกวีซ่าพิเศษหรือ Special Tourist Visa ให้กับกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูงให้เดินทางเข้ามาโดยเครื่องบินเช่าเหมาลำเข้ามาแล้วก็จะต้องผ่านการกักตัว 14 วันแต่เรื่องนี้ก็มีความเป็นห่วงโดยผู้ประกอบการในไทยและนักท่องเที่ยวในไทยนะคะเพราะว่ากังวลว่าอาจจะนำไปสู่การระบาดของโคโรนาไวรัสในระลอกที่ 2 ค่ะติดตามจากรายงานค่ะ
แม้ผู้ประกอบการขายของที่ระลึกบริเวณหน้าวัดพระแก้ว ยอมรับว่าไม่สามารถขายสินค้าให้กับนักท่องเที่ยวไทยได้เลย แต่ก็รู้สึกลังเลใจ หากรัฐบาลจะเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติ ขณะที่สถานการณ์การระบาดในต่างประเทศยังรุนแรง จึงเสนอให้รัฐบาลออกแบบเงื่อนไขที่รัดกุม รับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเฉพาะแบบกลุ่มทัวร์พิเศษ ติดตามและควบคุมตลอดระยะเวลาในไทย ไม่ให้เพิ่มความเสี่ยงการระบาดรอบสอง
มีมาตรการการกักตัวอย่างเงี้ยก็อาจจะเหมือนกับว่า เราก็ไม่สามารถไปดูเขาได้ตลอดเวลา ใช่ไหมอันนี้เนี่ยคือมันน่าจะเหมือนกับว่าแบบ อาจจะเป็นกรุ๊ปพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ยว่า เป็นครั้งคราวไม่ใช่ว่าแบบว่า เข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือน special group ที่แบบอาจจะด้านสุขภาพ หรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
ขณะที่บางคนเห็นว่าไม่ว่าจะใช้ชื่อภูเก็ตโมเดลหรือใช้ชื่อใหม่ เพื่อเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา ยังไม่เห็นด้วยในตอนนี้ เพราะอาจมีความเสี่ยง และเห็นว่าควรรับฟังความเห็นจากคนในพื้นที่ด้วย แต่หากจำเป็นต้องเปิดจริงๆ ก็ต้องมั่นใจว่าปลอดภัย และทำให้คนธุรกิจท่องเที่ยวได้รับประโยชน์ทุกกลุ่ม
สอบถามคนในพื้นที่ว่าเขาพร้อมที่จะรับมือไหมณตรงนี้ถามความเห็นผมส่วนตัวคือ ยังไม่พร้อมเลยฮะเพราะว่าด้วยเพื่อนบ้านเราตอนนี้ก็เท่าที่เห็นนะฮะว่า อันดับ2ของโลกอินเดียเพิ่งเพิ่มมาได้จากอาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วเองพม่าข้างบ้านเราอีก มันจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แถวบ้านเรา
เราก็ได้ลงให้ความช่วยเหลือ แต่ว่าเราส่วนใหญ่
ททท.ยอมรับว่ารัฐบาลกำลังพิจารณารายละเอียดเงื่อนไขการออกวีซ่าพิเศษ ที่เปิดรับเฉพาะประเทศที่ควบคุมการระบาดได้ดี และเลือกกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อสูง สามารถพำนักในไทยเป็นเวลานานๆ เดินทางโดยเครื่องบินแบบเช่าเหมาลำ และเข้ารับการกักตัว 14 วัน คล้ายกับการรับคนไทยกลับจากต่างประเทศ และเมื่อครบกำหนดกักตัวหากไม่พบเชื้อ จึงจะสามารถเดินทางท่องเที่ยวในไทยได้ทั้งหมด
ก็ต้องเป๊ะคือจะไม่มีการได้สิทธิประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะได้ Special Tourist Visa สิ่งที่ได้อย่างเดียวก็คือว่าคุณอยู่ในระยะยาว คุณเข้ามาคุณสามารถอยู่ได้ 90 วัน และสามารถที่จะต่อวีซ่าเพิ่มได้อีก 2 ครั้งก็คือครั้งละ 90 วัน ดังนั้นเนี่ยสามารถที่อยู่ในประเทศไทยได้270 วันค่ะ แต่ตอนที่เข้ามา 14 วันแรกเนี่ยต้องตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดค่ะ
ก่อนหน้านี้รัฐบาลเตรียมแนวทางเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศในพื้นที่ท่องเที่ยวที่มีลักษณะเป็นเกาะ เช่น ภูเก็ต สมุย โดยให้แต่ละจังหวัดนำเสนอแผนมาให้พิจารณา แต่จากการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ยังพบข้อกังวลและเกิดความเห็นต่าง จนต้องปรับเปลี่ยนภูเก็ตโมเดล สมุยโมเดล กลายมาเป็นนโยบายวีซ่าท่องเที่ยวแบบพิเศษ ที่ยังคงมาตรการด้านสาธารณสุขคล้ายๆกับภูเก็ตโมเดลที่นักท่องเที่ยวต่างชาติต้องเดินทางโดยเที่ยวบินเช่าเหมาลำ ถูกตรวจโรค กักตัวในพื้นที่ที่กำหนด และมีข้อกำหนดในการติดตามการเดินทางท่องเที่ยวในไทย ขณะนี้ผู้เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างทำแผนโดยละเอียดก่อนเริ่มมาตรการ